สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะมารีวิวเครื่องผสมอาหารยี่ห้อCASIKO ค่ะ เป็นเครื่องผสมอาหาร รุ่น SW 5353S นะคะ พอดีเครื่องผสมอาหารเก่าของเจี๊ยบอะเสียเพราะว่าเจ๊ใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ใช้จนพังเลยก็โอเคคุ้มนะคะ ทีนี้รุ่นนี้เจี๊ยบซื้อของLazada ซื้อจาก Lazada นะคะ วันที่ 9 เดือน 9 ได้ลดราคาจากส่วนลดของ Lazada เนี่ย 200 บาทนะคะ แล้วก็ได้ลดส่วนลดจากร้านค้าอีก 200 บาทนะคะ ราคาเดิมเนี่ยเขาจะเป็น 2,539 ลด 400 แล้วก็ค่าส่ง 60 บาทนะคะ ก็เลยจะเหลืออยู่ที่ 2,199 บาท ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ทีนี้ฟังก์ชันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่เจ๊ก็แกะมาจากกล่องแล้วนะคะ สั่งวันที่ 9 ได้รับวันที่ 11 โอเคเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็แกจะแกะมาแล้วก็มีใบการันตีออกมา ดูฟังก์ชันก่อนนะคะ เครื่องผสมอาหาร ตัวเครื่องทำจากพลาสติก ABS คุณภาพดี โถผสมอาหารสแตนเลสสตีลอย่างดี ความจุ 5.5 ลิตร ไอ้ที่เจี๊ยบชอบอะค่ะ ก็คือ 5.5 ลิตรเนี่ยค่ะ รู้สึกมันใหญ่ดี ฝาปิดโถมีช่องสำหรับเติมส่วนผสม ปรับความเร็วได้ 6 ระดับ พร้อมปุ่มพาส มีไฟ LED แสดงสถานะการทำงาน หัวตี 3 แบบ ตะกร้อใบไม้ตะขอ ขาเครื่องมียางกันลื่น มอเตอร์ 1,000 วัตต์ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ เดี๋ยวแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็สำหรับกดลง โอเค โถใหญ่มากเลยนะคะ เจี๊ยบชอบโถมาก โถมันก็จะมีตัว หมุนล็อกนะคะ เอาออกมา โอ้โห เยี่ยมมากเลย นะคะ เวลาเราทำ ขนมเยอะๆเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องทำหลายรอบ เจี๊ยบซื้อตัวใหม่เลยนะคะ เพราะว่า ตัวเก่าอะ มันพังแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยทำขนมขายอะค่ะ ตอนที่ไม่มีลูกค้ามาทำผมอะค่ะ ผลตอบรับดี เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอร่อย ก็เลยคิดว่าจะทำขนมขายในร้านนะคะ ในช่วงที่ว่าลูกค้าไม่มาเนี่ย เราก็ทำขนมตั้งไว้ แล้วพอลูกค้ามาก็ซื้อ ครั้งล่าสุดทำบัตเตอร์เค้กอะค่ะ ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยนะคะ เพราะว่า เจี๊ยบไปเรียนมาจากสารพัดช่างค่ะ <laughs> เรียนมาคุณครูสอนมาตั้งหลายปีก็ต้องอร่อยนะคะ แล้วก็หัวตีนะคะ นี่ หัวตะกร้อ หัวตะกร้อ แล้วก็ อันนี้หัวตะขอ หัวใบไม้ แล้วก็ฝา นี่มีช่องสำหรับใส่โถผสมอาหาร นะคะ แหมถูกมากเลยนะคะ 2,199 บาท ดีมากเลย ตอนแรกก็อยากจะซื้อ KitchenAid นะคะ KitchenAid เนี่ย มันก็มีลดราคาเหมือนกันนะคะ แต่ KitchenAid มันจะแพง KitchenAid เขาจะอยู่ที่10,000 กว่าบาทเลยนะคะ เครื่องปั่นผสมอาหารนะคะ ทีนี้ส่วนลด เห็นของโรบินสันนะคะ จาก 14,900 ลดเหลือ 9,900 แต่ว่าเราอยากได้ของถูกนะคะ แล้วก็เราเป็นผู้หญิงอ่ะ ชอบซื้อของ ใหม่ๆเสมอ พอดีตัวนี้ 2,199 บาท เจ๊ก็ว่าโอเคนะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนว่าจะได้นานเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องเสียง การใช้เครื่องผสมอาหารเนี่ยสำหรับกลุ่มเบเกอรี่นะคะ เขาก็จะห่วงเรื่องเสียงกันนิดหน่อยนะคะ นี่เจี๊ยบใส่ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หมุน นี่ลงล็อกแล้ว แล้วก็กดลงมา ชุบ มันก็จะเป็นล็อกของมันนะคะ มาเสียบปลั๊ก เรามาฟังเสียงกันนะคะ ว่าเสียงเครื่องผสมอาหารนี่จะเป็นยังไงบ้าง โอ้เสียบปลั๊กแล้วมีไฟกระพริบ ดีจัง ลองเบอร์ 1ก่อนนะคะ อ๋อ เบอร์ 1แล้วก็เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เบอร์ 5เบอร์ 6ถ้าเบอร์ 6 เครื่องจะโยกหน่อยหนึ่งนะคะ 5 4 3 2 1 0ก็นับว่าใช้ได้นะคะสำหรับเครื่องผสมอาหารราคา 2,199 บาทนะคะ และเดี๋ยวเราไปทำขนมกันนะคะ ดูว่าเนื้อขนมจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เจี๊ยบจะทำบัตเตอร์เค้ก พอดีครั้งที่แล้วอะค่ะทำขายให้ลูกค้าลองชิมดูนะคะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าอร่อย แล้วก็ลูกค้าก็ซื้อไปนะคะ ก็เลยติดใจแม่ค้านะคะ ติดใจที่ขายได้กันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมาลองเครื่องใหม่นะคะ นี่นะคะ CASIKO โอเค วันนี้จะทำบัตเตอร์เค้กค่ะ ค่ะ ส่วนผสมก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ว้าว บัตเตอร์เค้กมาแล้วค่ะ บัตเตอร์เค้ก โอ้ย สวยงามมาก